ความเข้าใจพลาดข้อที่สองความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าการได้ฌานสี่เป็นบาตรฐานเพียงพอที่จะให้บรรลุวิชาทั้งสหรือรวมไปถึงอภิญญาทั้ง6กรณีนี้พึงทราบว่าสมาธิในจตุตฌานคือฌานที่4เป็นสมาธิระดับสูงสุดแม้แต่สมาธิในฌานสมมาบัติที่สูงขึ้นไปคือในอรูปฌานทั้งหลาย ก็จัดเป็นสมาธิในระดับจตุตฌานทั้งสิ้นเพราะอารูปฌานทั้งหลายก็มีองค์ฌานถึงสองอย่างเหมือนกับจะตุตฌานคือมีอุเบกขาและเอกกตาและถือได้ว่าจะตุตฌานเป็นฌานที่ใช้ประโยชน์ได้สากลเช่นจะใช้เป็นบาตแห่งวิปัสสนาก็ได้เป็นบาตแห่งอภิญญาก็ได้เป็นบาตแห่งนิโรธสมาบัติก็ได้ดังนี้เป็นต้นอย่างไรก็ดี แม้สมาธิในอรูปฌาญจะเป็นสมาธิระดับจตุตชฌานก็จริงแต่ข้อพิเศษก็มีอยู่คือสมาธิในอรูปฌาญประณีตลึกซึง้งห่างไกลจากปัจจนีกระทมคือสิ่งรบกวนมากกว่าสมาธิในจตุตชฌานสามัญและแม้อรูปฌานด้วยกันก็ประนีตกว่ากันยิ่งขึ้นไปตามลำดับขั้นด้วยเหตุนี้จะเห็นได้ว่าผู้ที่ได้จดตุตชฌาน แล้วบรรลุอรหัตผลท่านยังไม่เรียกว่าเป็นอุปโตภาควิมุตยังเป็นแต่เพียงปัญญาวิมุตต่อเมื่อได้อรรถปาชาสักขั้นใดขั้นหนึ่งแล้วจึงจะเป็นอุปโตภาควิมุตโดยนนยะนี้คำของอัตถกถาที่ว่าใช้จตุตฌานเป็นบาทนั้นจึงยังมีข้อแม้คือในบางกรณีอาจใช้สมาธิระดับจตุตฌานสามัญก็ได้ แต่ในบางกรณีต้องใช้สมาธิระดับจตุตฌานที่ประณีตขึ้นถึงขั้นอรูปฌานที่เหนือขึ้นไปดังได้แสดงหลักฐานให้เห็นแล้วว่าพระปัญญาวิมุตตามความหมายที่เคร่งครัดหรือโดยนิป,ปรยายเป็นผู้ได้แต่อาสวัคยยานอย่างเดียวไม่ได้วิชาหรืออภิญญาอื่นๆและไม่ได้แม้แต่อรูปสมาบัติดังนั้นการได้วิชาครบสหรืออภิญญาครบห จึงเป็นวิสัยของพระอุปโตภาคาวิมุตตซึ่งได้ฌานสมาบัติถึงขั้นอรูปแล้วแต่ก็พึงระลึกไว้ด้วยว่าพระอุปโตภาคาวิมุตตที่ไม่ได้วิชาครบสามไม่ได้อภิญญาครบหกคือไม่ได้โลกิยะวิชาไม่ได้โลกิยาอภิญญาก็มีอาศัยเข้อความจากบาลีเช่นนี้เป็นฐานอัทถกถาได้อธิบายวิธีการเจริญอภิญญาอย่างพิสดารซึ่งพอสรุปได้ความว่า เบื้องแรกเมื่อเจริญสมถะจนได้ฌานสี่แล้วให้เจริญต่อไปอีกจนได้สมาบัติครบ8แต่จำกัดว่าต้องเป็นสมาบัติที่ได้ในกสินแปดคือยกเว้นอาโลก,กะสินและอากาสะกะสินนั่นก็คือยกเว้นกสินคือแสงสว่างกับกสินคือช่องว่างในปรมัตตมัญจุสาแสดงเหตุผลว่าไม่ใช้อากาสกสินหรือกสินคือช่องว่าง เพราะทําอารูปสมาบัติไม่ได้ส่วนอาโลกก,กสินคือกสินคือแสงสว่างนั้นความจริงเหมาะแก่การเจริญทิพยจักษสุแต่ในที่นี้ท่านว่ารวมเข้าในโอทาตกสินหรือกสินคือสีขาวแล้วจึงไม่ต้องแยกต่างหากเมื่อเจริญสมถะจนได้สมาบัติที่ได้ในกสินแปดังกล่าวครั้นแล้วฝึกสมาบัติทั้งแนั้นให้คล่องแคล่วโดยทำนองต่างๆ เป็นการเตรียมจิตให้พร้อมพอถึงเวลาใช้งานจริงคือจะทำอภิญญาให้เกิดขึ้นก็ดีจะใช้อภิญญาแต่ละครั้งก็ดีก็เข้าฌานเพียงแค่จะตุตฌานและน้อมเอาจิตนั้นไปใช้เพื่ออภิญญาตามความต้องการย้ำข้อสรุปว่าในการฝึกเตรียมจิตไว้ต้องใช้สมาบัติปแต่ในเวลาทำอภิญญาก็เข้าฌานเพียงจตุตฌานเท่านั้นทั้งนี้เพราะว่า เมื่อเข้าสมาธิถึงจะตุทะชานแล้วจิตซึ่งเคยอบรมมาดีแล้วด้วยสมาบัตแ8พอมีสมาธิถึงระดับจะตุทะชานก็มีความประณีเป็นพิเศษยิ่งกว่าจิตของผู้ได้ลำพังแต่จะตุทะชานล้วน,วนเมื่อตัดตอนเอาตรงนี้ท่านจึงกล่าวว่าใช้จะตุทะชานเป็นบาทของอภิญญาตรงกับที่ท่านพูดไว้อีกสำนวนหนึ่งว่าจิตที่พร้อมด้วยองค์แ โดยการอบรมด้วยสมาธิระดับจตุวตชานถึงขั้นอรูปสมาบัติองค์8ดนั้นคือจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีฝ้ามัวปราศจากอุปกิเลสเป็นของนุ่มนวลควรแก่งานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวจิตที่พร้อมด้วยองค์แปดอย่างนี้เป็นของเหมาะแก่การน้อมเอาไปใช้จึงเป็นบาท คือเป็นปัทัฐุฐานแห่งการประจักษ์แจ้งด้วยการรู้จำเพาะซึ่งอภิญญาสัจจิการณียธรรมทั้งหลายอย่างไรก็ดีมีข้อยกเว้นว่าสำหรับท่านผู้มีบุพโยคะคือมีความเพียรที่ทำมาแต่ปางก่อนเป็นพื้นอุปนิสัยหรือมีความเพียรเป็นทุนเดิมแรงกล้าแล้วเช่นพระพุทธเจ้าพระปเจกพ,พุทธเจ้าและพระอัครสาวกเป็นต้นท่านเหล่านี้ ไม่ต้องฝึกฝนครบกระบวนวิธีตามลำดับก็ได้และสร้างความชำนาญเพียงในจตุชานล้วน,นก็เพียงพอที่จะทำอภิญญาให้เกิดได้ไม่จำเป็นต้องสร้างความชำนาญในอารมณสมาบัติในกรณีของพระพุทธเจ้าแม้ไม่อ้างบุพโยคะหรือบุพเหตุอย่างอธถขถาว่าก็เห็นได้ชัดว่าสำนวนแบบสองอย่างที่ยกมาอ้างข้างต้นสอดคล้องกันและกลมกลืนกับหลักที่ได้แสดงมานี้ กล่าวคือสำนวนแบบที่หนึ่งแสดงว่าในคืนวันตรัสรู้คือในตอนใช้การพระพุทธเจ้าทรงเข้าฌานถึงจัตุตฌานแล้วทรงน้อมจิตมุ่งไปใช้เพื่อให้เกิดวิชาสามทีละอย่างแต่ในเวลาก่อนหน้านั้นพระองค์ได้ทรงอบรมพระไทยของพระองค์เป็นพื้นฐานไว้ด้วยสมถะอย่างดีแล้วคือทรงได้สมาบัติครบ8ตั้งแต่ทรงอยู่ในสำนักของอาลาระดาบท กาลามโคตรและอุทธกัดาบทรามบุตรและตามสำนวนแบบที่สองก็แสดงว่าพระองค์ได้ทรงฝึกปรือความจำนานในสมาบัติทั้งหลายมาโดยตลอดตามลำดับ